อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทุกท่าน ทุกท่านจะเห็น เนาะเฮามาลงพื้นที่แต่ละจุดแต่ละจุดมาเยี่ยมยามพี่น้องเพิ่น สบายดี สบายดีสบายดี มาถามทางนะเพิ่นอยู่เมื่อกี้เนาะ เออเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทางนี้จะออกช่องเจ็ดดอก <laughs>
ส่องหาเลยจึงด่วน
เออเออ
ต้องหาจังดู
ว้ายตัวเล็กอุ้ย อุ้ย
นี่จะนี่จะจะได้ผู้สาวอยู่
เอออยากได้ลูกสาวอยู่นะ
สาวจะ เอาไปขายสบู่ได้นี่กัน
อืม
สบู่
เจ้าของสบู่ผู้ผลิตเองนี่แหละเป็นเจ้าของบริษัทเลย สอบถามได้
ตัวนี้เป็นประจำเดือนค่ะพี่น้องข้าวเด้อ
จะเอาตัวไรเอาแบบสมาร์ทบอลหรือว่าตัวไร
เป็นตัวแทนก็ได้เด้อ
เป็นตัวแทนกันไรราคาจะลดลง
ถ้าเป็นตัวแทนบริษัทพาเฮ็ดเอง
แต่ก็เพิ่มแต่ก็เงินคือ
เออบริษัทพาขายพร้อม
โดยอยากใส่ก้อนก็ได้
ใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่
มันมีหลายหลาย
อยากใส่ก้อนเห็นผลใส่ดีเลยเห็นผลมาเถอะนาสมัครก็ได้
อยากขายก็นำก็ได้แล้วแต่รอบหน้า รอบนี้ใส่ก่อนก็ได้ลองเบิ่ง ของดีราคาบ่แพง
ราคาบริษัทเพิ่นเลยแล้วนี่ขายนี่ว่าแม่นราคาบ่ค่อยมาขายเองเลยบริษัทเพิ่นขายมา
คันราคาขายต้องร้อยห้าสิบ
คันบ่ค่อยมาเองบ่ค่อยหิวใส่รถจักรมีขี่รถใหญ่มานำเพิ่น
เมื่อเสียมันไม่ต้องขายราคาสมัครคะแนนเนาะ
บ่ได้เสีย อืม
จะเจ้าตัวไรหันเอาที่
อ้าวข่อย
เอาที่จอง นั่นเด็ก
เอาโลดนี่ดิตัวนี้ก็เอา
เอ้า
จ้า
เอามาครบ
ยาทุกแขวเอาที่
เอามาครบส่วนออกออกกันสองคนก็ไปตัดคนละครึ่ง
ปากเหม็นปากแขวแม่งยัง แม่นี่เพิ่นเอายาทุกแขว
วิธีเฮ็ดนะบ่ได้ยากออกกันสองคนก็ได้ตัดคนละครึ่ง
เอาแม่พวกเจ้าก็ไปตัดครึ่งกันก็ได้
นี่ก็ยังเหลือหลอดเดียว
ตัดเครื่องกันเดี๋ยวนะง่ายๆโลดใช้มาโดนๆหนึ่ง
เครื่องหนึงเดือนหนึ่ง
เอาตัดสินใจไว้ไว้สิคำฟ้าเลยนี่
เอาวะ
เพราะว่าสิไปนั่นเมือง